ชาวบ้านเตรียมเฮ รัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมาก่อนนะครับ ตอนนี้มีการคาดว่ารัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนให้ราวเดือนธันวาคม 2563 นี้ หลังจากนะครับที่มีการเลื่อนออกมาจากเดิมนะครับที่จะมีการลงทะเบียนช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ท่านที่สนใจเตรียมตัวได้เลยนะครับ เพราะรัฐจะเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตร คนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ คาดว่าอาจจะเป็นเดือนธันวาคมนี้ โดยรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ แหล่งการนะครับจากกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในเวลานี้นะครับ ทางภาครัฐกำลังอยู่ระหว่าง เตรียมเปิดลงทะเบียนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ โดยจะมีการพิจารณารายได้ของครัวเรือนนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ สามีภรรยาและบุตรนะครับ รวมกันเฉลี่ยออกมาต้องไม่เกิน 1.2 แสนบาทต่อปีนะครับ จากเดิมที่มีการพิจารณาเป็นรายบุคคล และจะมีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่านะครับจะมีการเปิดลงทะเบียนได้ราวเดือนธันวาคม 63 นี้ หลังจากที่มีการเลื่อนนะครับ มาจากเดิมที่จะมีการลงทะเบียนช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยในเวลานี้ผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ จะได้รับการช่วยเหลือในส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคนะครับ เช่นค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า และส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้มต่อคน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ 1. ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับ สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200-300 บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ เงินเข้าวันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมานะครับ 2. ได้รับเงินค่าเดินทางนะครับ โดย รถโดยสารสาธารณะ อันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกันนะครับ แบ่งเป็นรถโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือนนะครับ รถไฟฟ้านี้ก็คือของรถ ไฟฟ้ารฟม.และ BTS ได้หมดนะครับ ส่วนค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือนนะครับ รถโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือนนะครับ เงินเข้าวันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมานะครับ 3. ได้รับเงินค่าน้ำนะครับ 100 บาทต่อครัวเรือนนะครับ โดยเราต้องออกไปก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นจะโอนเงินคืนมาในช่วงเดือนของ กลางเดือนของเดือนนั้นๆนะครับ 4. ได้รับเงินค่าไฟนะครับ 130 บาทต่อครัวเรือนนะครับโดยเราต้องออกไปก่อนเช่นกันนะครับแล้วเงินนั้นก็จะโอนคืนมาในช่วงกลางเดือนของเดือนนั้นๆนะครับ 5. ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับได้รับเงิน 50-100 บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับเงินเข้า 15 สิงหาคม 63 ส่วนเกณฑ์นะครับก็คือผู้ที่สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปีนะครับได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทนะครับผู้สูงอายุรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปีนะครับก็จะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้เดือนละ 50 บาทนะครับมาดูข้อ 6 นะครับเงินพิเศษเพิ่ม 500 บาทสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกันนะครับตรงนี้โดยรัฐบาลจะจ่ายให้แก่ท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับโดยจะโอนให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ประมาณ 14 ล้านคนโดยจะโอนให้เดือนละ 500 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับรวม 1,500 บาทโดย 1 ใบมีสิทธิ์นะครับรับเงินหากไม่ใช้หรือใช้ไม่หมดในเดือนนั้นจะไม่สมทบนะครับหรือจะไม่มารวมและผู้ที่รับเงินพิเศษเพิ่ม 500 บาทนี้จะไม่สามารถนะครับใช้ร่วมกับมาตรการคนละครึ่งที่จะตามมาในอนาคตหรือตอนนี้ได้นะครับโดยเงินนี้ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายในการซื้อของใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับโดยใช้รูดซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการโดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เช่นกันนะครับ
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.